เมนูนี้ละอ่อนหันเข้าใส่ให้ดะให้ดานบะเลยสี่สิบอัพต้นต้นบะหายบะดีจะบะฮู้จักแกงบอนหลามบอนแกงขี้ควายบอนหวานม่อม่อหนุ่มหนุ่มกกเป็นกอมแก่แก่เลิกเอากากเปิ้นออกนึ่งออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างตีปีเนี่ยคือพอเนี่ยเจ้า ตักออกมาสักสองปากใหญ่ๆจะแกงใส่ตีนหมูม่อม่อขั้นตอนการแกงเหมือนเครื่องแกงอ่อมเหมือนเครื่องแกงแค่พริกแห้งหอมขาวหอมแดงข่าจะไคร้กะปิหมกอีเด้อเจ้าห้าบะใส่เด็ดขาดตำและตำแล้วขวดออกจากโคกห้ามใส่น้ำล้างโคกห้ามแต้วน้ำเด็ดขาดบอนตีเฮานึ่งแล้วเดี๋ยวน้ำเบิดจะออกมาเคี่ยวจนหื้องวดสำคัญที่สุดบดีแต้วน้ำเด้อเจ้าหม้อขางของเฮาเปิดแก๊สดังแตบเครื่องตีปีเตรียมตะกี้ตีนหมูหางหมูหูหมูบะขามส้มข่าเครื่องแกงบอนของเฮาตีนึ่งแล้วผงนัวรสดีใส่ไปพร้อมกันฮือหมดตีเหลือบ่มีหยังได้ใจหมองสักอย่างก้นอย่างเดียวเขียวลูกพ่อห้ามเงอห้ามเมาอูหยังเด็ดขาดไม่ก้นคือขนาดเลยเด้อเจ้าก้นมันมันจนห้าวพับพับจิ้มพอเจ้าจิ้มว่าส้มจับก่อเครื่องแกงเฮาได้ตีได้ตังถ้าจับแล้วปุ๊บหอมปอมต้นหอมใบบะคูดหั่นฝอยใส่ไปหนักหนักก้นให้เข้ากันในสักสองสามกำปิดแก๊สดังแตบเตรียมตัวคาลัมบ่มแกงบอนหม้อหม้อตีนหมูหนักๆเขางอดงอดแงดแงดอุ่ยหอมเจียวกับพริกทอดมีจะข่าน้ำซ้ำจะคือข้าวนึ่งข้าวโอดเมาะๆลำๆกับของกินเมียงเมียงตัวกันเด้อเจ้า